สร้างสรรค์ปัจจัยแห่งชีวิตที่ดีงามก็สร้างสรรค์สิ่งเสพสิ่งบริโภคบำรุงบำเรอ เนี่ยสองอย่างเนี่ย ถ้ามองในแง่พุทธศาสนาต้องสร้างปัจจัยไม่ใช่สร้างสิ่งเสพ ไม่ใช่สร้างสิ่งบำรุงบำเรอ ทีนี้ยังไงก็ตามอันทั้งสองนี้ก็ยังเป็นข้างนอกอยู่ แต่ว่าอันที่สร้างวัตถุภายนอกเป็นปัจจัยเนี่ยมันจะไปเชื่อมกับข้างในได้ พอเราสร้างวัตถุประดิษฐ์ภายนอกให้เป็นปัจจัยนี่มันก็ไปหนุนการพัฒนาชีวิตในด้านภายในการแสวงหาปัญญาการพัฒนา จิตใจให้ดีงามให้มีความสุขขึ้นมา นี่ในด้านภายในจิตใจเราก็มีการปรุงแต่งการปรุงแต่งภายใน ในตอนนี้แยกระหว่างการปรุงแต่งภายในกับภายนอกคิดปรุงแต่งมาสร้างสรรค์วัตถุปัจจัยสิ่งเสพในด้านหนึ่ง นี้ภายในก็คือการปรุงแต่งสุขทุกข์นี่เองมนุษย์ก็มีความสามารถอันนี้ด้วย มนุษย์ก็จะมีการปรุงแต่งจิตใจของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ปรุงแต่งกุศลธรรมอกุศลธรรมปรุงแต่งความสุขและความทุกข์ ทีนี้มนุษย์ที่เพ่งมองไปข้างหน้าข้างนอก ในการหาสิ่งเสพบำรุงบำเรอตัวเองก็จะไม่ได้พิจารณาไม่รู้จักแยกแยะว่าตัวเองไม่ได้เอาใจใส่ว่าในเวลาเดียวกันภายในจิตใจตัวเองในตัวเองปรุงแต่งอะไร ปรุงแต่งสุขหรือปรุงแต่งทุกข์ เมื่อไม่เอาใจใส่ปรากฏว่าคนส่วนมากนี่ปรุงแต่งทุกข์นะทั้งๆที่ความสามารถปรุงแต่งได้ทั้งสุขทั้งทุกข์แต่แกชอบปรุงแต่งทุกข์ แกก็ปรุงแต่งเรื่อง ความ คิดนะที่ประกอบด้วยตัณหาอุปาทาน นะความอยากสนองความต้องการในการเสพความยึดสำคัญมั่นหมายในสิ่งต่างๆเกิดเป็นความห่วงความกังวลความหวาดระแวงการกลัวจะเสียผลประโยชน์การกลัวจะแพ้เขาการกลัวว่าจะ อะไรต่างๆมากมายนะการกลัวว่าตัวเองจะไม่ได้นะจะไม่สำเร็จแล้วก็เกิดความเครียดนะความกังวลความกลัดกลุ้มใจ แล้วก็รับสิ่งอารมณ์เข้ามาทางตาหูจมูก อะไรก็ตามที่มันกระทบในทางไม่สบายใจเก็บมาแล้วก็เอามาปรุงแต่งเวลามานั่งเงียบก็แม้แต่เวลานอนบางคนก็ไปเก็บเอาแต่อารมณ์ที่มันกระทบกระทั่งแล้วไม่สบายใจเนี่ยมาคิดปรุงแต่งตอนนี้ความสามารถปรุงแต่งนี้ก็เอามาใช้ในทางที่ปรุงแต่งทุกข์ ก็ปรากฏว่าคนจำนวนมากที่ไม่ได้ฝึกฝนพัฒนาตนเองไม่รู้ตัวข้างนอกตัวเองก็ประดิษฐ์ปรุงแต่งสร้างสรรค์วัตถุเสพไอ้ข้างในใจก็ปรุงแต่งทุกข์คู่กันไป ไอ้ข้างนอกก็จะหาสุขจากสิ่งเสพไอ้ข้างในก็ปรุงแต่งทุกข์ให้ตัวเองอยู่เรื่อยเลยตลอดเวลาคู่กันเนี่ยเดี๋ยวนี้คนเป็นอย่างนี้กันมากเลยเพราะฉะนั้น ไอ้ข้างนอกก็ทะยานหาวัตถุเสพนักหนาไม่สุขสักทีไอ้ข้างในก็ทุกข์ใจก็เครียดไม่มีความสบายใจเลยใช่ไหมฉะนั้นถ้าไปอย่างนี้แล้วมันจะ บรรลุจุดหมายชีวิตดีงามมันจะมีความสุขได้ยังไงไม่มีทางนะเพราะว่าใช้ความสามารถในทางที่ผิด นี่ก็รวมความก็คือมนุษย์ปัจจุบันนี้เพราะว่าไม่ได้ศึกษา ก็ใช้ความสามารถในทางที่ผิดนะข้างในตัวเองก็ปรุงแต่งทุกข์เอาอะไรต่ออะไรมาก็เก็บมาก็มาปรุงแต่งเรื่องความเครียดความกังวลกระวายจนกระทั่งเป็นลักษณะสังคมยุคนี้เลยเป็นสังคมที่คนมีจิตใจเครียดมากนะ แล้วก็เอาการปรุงแต่งนี้ก็มาจากความสัมพันธ์ในสังคมด้วยในการที่ว่าเป็นระบบแข่งขันแย่งชิง เรื่องของระบบสังคมก็มาหล่อหลอมจิตใจนะทำให้เพิ่มความเครียดยิ่งขึ้น ก็กลายเป็นทุกข์ในจิตใจและกล่าวออกมาระบายก็เป็นทุกข์แก่สังคมเพราะว่าคนที่มีทุกข์นี่ก็มีความโน้มเอียงในการที่จะ ระบายทุกข์ให้แก่ผู้อื่นนะ อันนี้ เราก็บอกว่าเอ้าให้ท่านเปลี่ยนซะ ให้ใช้ศักยภาพความสามารถในการปรุงแต่งเนี่ยมาปรุงแต่งสุขซะแทนที่จะปรุงแต่งทุกข์ก็ปรุงแต่งกุศลธรรมและปรุงแต่งความสุข ก็ สิ่งที่เรามองเห็นสิ่งเดียวกันเนี่ย นะถ้ามองในแง่ไม่ดีก็ทำให้ไม่สบายใจปรุงแต่งใจก็ทุกข์แต่ถ้าเรารู้จักมองเราอาจจะหาประโยชน์จากมันได้ปรุงแต่งใจให้เป็นสุขก็ได้ใช่ไหม หรือว่าสิ่งที่ได้พบได้เห็นมากมายจิตใจมักจะไปติดกับสิ่งกระทบที่ไม่สบายใจไม่ชอบใจ อันนี้สิ่งที่น่าสบายใจไม่เก็บเอามาเราก็ไปเก็บเอาสิ่งที่ดีๆน่าชอบใจสบายใจเอามาปรุงแต่งจิตใจให้ตัวเองหรืออะไรที่มันเข้ามาแล้วจะรบกวนจิตใจไม่มีประโยชน์เราก็ใช้สติกันมันเสีย เราไประลึกเอาสิ่งที่ดีงามมาเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลยสอนวิธีปรุงแต่งจิตนี่คือเรื่องของสมถะทั้งหมดเลย เรื่องของสมถกรรมฐานการฝึกสมาธิเรื่องจิตภาวนานี้เป็นการที่ทำให้มนุษย์ ได้สามารถใช้ศักยภาพของตนเองในการสร้างสรรค์ปรุงแต่งความสุขให้แก่ตนเองในภายในนะ ก็สร้างปรุงแต่งจิตภายใน อย่างว่า อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องพุทธานุสติธรรมานุสติทำไมคุณไประลึกเรื่องไม่เข้าเรื่องล่ะทำให้ทุกข์โดยใช่เหตุ ก็เอามาระลึกเรื่องที่ดีๆที่ถ้ายังนึกไม่ออกนะก็เอาละพุทธานุสติบ้างธรรมานุสติบ้างสังขานุสติบ้างศีลานุสติบ้างจาคานุสติเทวตานุสติมรแม้แต่มรณานุสติมรณสติระลึกถึงความตายก็ยังน่าที่คนเขาว่าน่ากลัวนั้นระลึกเป็นมันก็ได้ความสุขแปลกดีเหมือนกัน นะรู้จักใช้โยนิโสมนสิการพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ ปรุงแต่งจิตในแง่ดีแล้วรู้จักเอาประโยชน์จากทุกสิ่งทุกอย่างแม้ที่เลวร้ายที่สุดที่เราไม่ชอบใจน่ากลัวที่สุดก็เอามาลึกก็ทำให้ใจสบายได้นะถ้าระลึกเป็น ตกลงว่าพระพุทธเจ้าสอนเยอะนะแม้แต่หายใจคุณ ไม่รู้จะทำอะไรใจไม่สบายก็ใช้สติไม่เอาอารมณ์นั้นมานึกคิดคุณหายใจเป็นซะหายใจมาตลอดทุกวันไม่เคยหายใจโดยความรู้ไม่เคยหายใจเป็น หายใจเรื่อยเปื่อยไปหายใจตามอารมณ์เวลาโกรธก็หายใจแรงฝืดฟาดนะทำให้เสียสุขภาพหรือว่าเวลากลัวก็กลั้นหายใจซะทำให้หายใจไม่ได้ประโยชน์ก็หายใจให้เป็นหัดหายใจหายใจอย่างมีสติต่อมาก็เป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อร่างกายต่อสุขภาพด้วยนะแล้วเวลาไม่มีอะไรจะทำเดี๋ยวจะไปกลุ้มกังวลไปปรุงแต่งไม่เข้าเรื่องก็ไม่ต้องนึกอะไรก็กำหนดลมหายใจซะนะเอาจิตอยู่กับลมหายใจหายใจเข้าหายใจออกสบายๆหายใจสบายสม่ำเสมอได้ประโยชน์กับร่างกายตัวเองด้วยและรักษาจิตใจทำให้จิตใจนั้นอยู่กับสติอยู่กับสิ่งที่ไม่มีโทษก็ไม่ปรุงแต่งในเรื่องร้ายไม่มีความทุกข์ด้วยนะ หรืออย่างปรุงแต่งให้ดีกว่านั้นอีกเวลาหายใจก็ปรุงแต่งไปด้วยว่าหายใจเข้าจิต อะไรทำจิตให้เบิกบานหายใจเข้าทำจิตให้โล่งเบาหายใจออกนะเวลาหายใจเข้าก็ทำใจให้สบาย ชื่นบานผ่องใสเวลาหายใจออกก็ทำใจให้ปลอดโปร่งโล่งเบานะภาวนาใช้คำว่าภาวนาแบบภาษาไทยก็ได้ว่า เอามาใช้ปรุงแต่งเวลาหายใจก็ปรุงแต่งใจไปด้วยอย่างที่ว่านะฮะ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งง่ายๆทำจิตเบิกบานหายใจเข้าทำจิตโล่งเบาหายใจออกทำอย่างนี้ไปทำใจของตัวเองทำตามคำที่ว่าก็สบาย มีความสุขไม่เอาเรื่องมาเข้าเรื่องมานึกมาคิดนะ แล้วปรุงแต่งจิตนี่เยอะนะอย่างน้อยก็อย่างที่เคยพูดไปแล้วว่าทำใจให้มีปราโมทย์ความร่าเริงเบิกบานใจปีติความอิ่มใจปัสสัทธิความสงบเย็นผ่อนคลายกายใจ แล้วก็สุขความโล่งโปร่งเบาคล่องใจสะดวกใจ แล้วก็สมาธิความมีจิตสงบ แน่วแน่ตั้งมั่น อยู่ตัวไม่ถูกรบกวนด้วยอะไรทั้งสิ้นนะนี่อย่างนี้ถ้าได้ภาวะจิต5อย่างนี้ประจำอยู่ก็สบายมีความสุขนี่ก็การปรุงแต่งเท่านั้นนะฮะ ใช้ความสามารถในการปรุงแต่งที่มนุษย์มีอยู่นี้ให้เป็นประโยชน์อย่าไปปรุงแต่งให้เกิดโทษแก่ตนเอง ถ้าปรุงแต่งอย่างนี้แล้วก็จะไปเชื่อมกับการทำให้เกิดปัญญา พอจิตมันเป็นสมาธิจิตที่ดีเป็นกุศลนี่มันจะคิดอะไรแต่อะไรมันก็โล่งเบาก็คิดคล่อง ก็เอาจิตที่ มีสมาธิจิตที่ดีนี้ไปใช้ประโยชน์ถ้าเรียกว่าเป็นจิตที่เป็นกัมมนียะ จิตที่เหมาะกับการใช้งานก็ไปสู่การ พัฒนาปัญญา พัฒนาปัญญาให้เกิดความรู้ความเข้าใจในสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริง ตอนนี้แหละ ก็จะถึงสุขขั้นสุดท้ายเรียกว่าสุขเหนือปรุงแต่งแหละเมื่อกี้นี้สุขในขั้นปรุงแต่งนะพวกสมถะ ต่อไปสุขขั้นสุดท้ายสุขเกิดจากปัญญาเหนือปรุงแต่งเรียกว่าวิปัสสนา พอวิปัสสนาตอนแรกก็ยังปรุงแต่งเอาปัญญามาปรุงแต่งจิตให้ก้าวไปในกุศลธรรมให้พ้นจากทุกข์ให้มีแต่ความสุขเป็นประจำใจจนกระทั่งพอปัญญานี้ เจริญงอกงามพรั่งพร้อมสมบูรณ์รู้เข้าถึงความจริงของสิ่งทั้งหลายแล้ว ก็จะเป็นจิตที่เป็นอิสระ ตอนนี้เป็นจิตเหนือปรุงแต่งเป็นความสุขที่ไม่ต้องปรุงแต่งเป็นขั้นสูงสุดอันนี้เอาไว้ครั้งต่อไป